สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 7 เมษายน ปี 68 นะครับ วันนี้ก็วันจันทร์ครับเนาะ เช้าวันจันทร์ ที่บ่าวสารคามจะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับเนาะ วันนี้เป็นของบ่าวสารคามนะครับ ให้พี่ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ถ้าใครยังไม่มีชุดรัฐบาลไทยของงวดวันที่ 16 เมษายน ปี 68 นะครับ ก็ดูของบ่าวสารคามไว้เป็นแนวทางครับเนาะ เผื่อมีตัวชอบก็ได้ไปจัดนะครับเนาะ ถ้ามีตัวชอบ ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับเนาะ ก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิม รัฐบาลไทยวันนี้ออกที่ 16 เมษายน ตรงกับวันพุธนะครับเนาะ ตรงกับวันพุธ วันพุธใครมีเลขดีๆ ก็จัดไปครับเนาะ จัดไป พุธที่ 16 นะครับ ช่วงนี้ก็คัดให้แล้วนะครับเนาะ บ่าวสารคามคัดให้ FC ทางช่องแล้ว คัดได้ จริงๆ คัดได้แล้ววันสองวันครับเนาะ แต่ไม่มีเวลาลงครับเนาะ ติดธุระ ไม่ค่อยมีเวลานะครับเนาะ วิ่งไปวิ่งมาเนาะ ตอนนี้ก็อยู่สมุทรปราการครับเนาะ มาสมุทรปราการแล้ว ก่อนหน้านั้นไปอยู่ต่างจังหวัดครับเนาะ ทำธุระ ก็วันนี้ก็มีเวลาลงแนวทางให้ วันนี้วันจันทร์ก็จะมีแนวทางของฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะ ฮานอยและลาวพัฒนา ถ้ามีเวลาก็จัดให้เหมือนเดิมครับเนาะ ฮานอยกับพัฒนา ถ้าไม่มีเวลาก็เหมือนเดิมครับเนาะ ลงในช่องชุมชนให้ FC ทางช่องเหมือนเดิมครับเนาะ ก็ชอบแนวทางก็กดติดตามไว้นะครับเนาะ กดติดตามไว้ ตรงช่องชุมชนไว้ก็เลื่อนดูแล้วก็เจอเองครับเนาะ เลื่อนดู แต่ถ้าไม่กดติดตามไม่เจอนะครับเนาะ เพราะว่าลงเป็นกระดาษเป็นแปะไว้ ก็น่าจะรู้ครับเนาะ น่าจะรู้ FC ที่เป็น FC เก่าๆ น่าจะรู้นะครับเนาะ ส่วนจุดนี้เป็นของรัฐบาลไทยนะครับ ของบ่าวสารคาม งวดที่แล้วไม่เข้านะ งวดที่แล้วไม่เข้าพลาดไป งวดนี้แก้มือใหม่นะครับเนาะ จะเป็นยังไง หาเงินเที่ยวสงกรานต์เนาะ ว่าจะหาเงินเที่ยวสงกรานต์กลายเป็นหาเงินฉลองสงกรานต์แทนครับเนาะ ทีนี้วันที่ 16 ก็วันนี้ไม่อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเตะบอลครับเนาะ ที่สวนสุขภาพลัดหลวง เตะบอลเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็พาน้องนนท์ให้อาหารปลาเหมือนเดิมครับเนาะ เหมือนเช่นเคย ให้อาหารปลาก่อนกลับบ้าน ถ้าไม่งั้นก็นอนไม่หลับครับเนาะ มันขาดอะไรไปอย่าง ต้องทำให้จบๆ นะครับเนาะ เป็นการเซ่นปลาในตัวครับเนาะ ให้อาหารปลาก็เป็นการทำบุญไปในตัวเหมือนกันนะครับเนาะ ให้เขาอิ่มท้อง อิ่มไส้ก็เพิ่มต่อชีวิตเขาให้ยืนยาวไปอีกก็การทำบุญชนิดหนึ่งนะครับเนาะ เซ่นปลาไปในตัวนะครับเนาะ งวดนี้ที่แล้วครับเนาะดูผลงวดที่แล้วก่อนบ่าวสารคามไม่เข้านะงวดที่แล้วใครเข้าดีใจด้วยนะครับเนาะบ่าวสารคามไม่เข้า นึกว่าจะต่อเนื่องเนาะงวดก่อนนู้นได้563เต็มๆครับเนาะ งวดก่อนโน้น งวดผัดมางวดที่ผ่านมาว่าจะเอาต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องครับเนาะไม่ต่อเนื่อง ไม่เป็นไรครับ วันนี้ว่ากันใหม่นะครับเนาะงวดที่แล้วผมเด่น9รอง1ครับงวดที่แล้วมั่นใจ9มากครับงวดที่แล้ว เด่น9รอง1จับคู่ให้92 94 95นะครับเนาะ12 14 15เน้นที่94 95แล้วก็14 94เป็นเลขที่ออกยากครับเนาะแต่ว่ามั่นใจมากครับเนาะ คัดแล้วคัดอีกก็มั่นใจ ไม่มาสักตัวครับเนาะแนวทางเขาออก6 8 7นะครับ6 8 7ล่าง3 6นะครับเนาะ ไม่เข้านะครับเนาะไม่เข้าวันนี้ก็ให้สะดวกจดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก่อนเราแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ ใครสะดวกแคป ทางงวดใหม่งวดบ่าวสารคามนะครับเนาะ วันนี้ บนล่างนะครับเนาะ บนล่างเน้นบนเหมือนเดิมนะครับเนาะแนวทางบ่าวสารคาม บนล่างเน้นบน เด่น1รอง2นะครับ เด่น1เด่น2จับคู่นะครับ ถ้า1มาก็1 6 1 7 1 8ถ้า2มาก็2 6 2 7 2 8ทวนกันนะครับ บนล่างเน้นบนนะครับเด่น1รอง2นะครับ จับคู่1 6 1 7 1 8 2 6 2 7 2 8 6คู่นะครับ6คู่นี้ให้เน้นไปที่1 7 1 8แล้วก็2 7นะครับ1 6 1 7 1 7 1 8 2 7นะครับเป็นตัวเน้น ชอบหลัก1ครับเนาะ จับคู่ให้3คู่1 6 1 7 1 8เน้นที่1 7 1 8นะครับขีดเส้นใต้ให้แดงๆหลัก2ก็2 7นะครับ เน้นที่บนนะครับ บนล่างแต่เน้นบน ที่เน้นบนก็อยากได้3ตัวอย่างที่เคยบอกนะครับเนาะ เผื่อเราปีที่นี้ฟุกไปแล้วครับเนาะได้5 6 3ไป เที่ยวนี้จะมีอีกไหมลุ้นไปด้วยกันเนาะในชุด3ตัวได้ลงให้นะครับเนาะ ได้ลงให้ หาตัวชนอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็ลงให้นะครับเนาะประมาณวัน อังคารครับเนาะวันอังคารดูก่อนนะครับเนาะตอนนี้ทำไว้แล้ว ก็ถ้า6คนนี้ไม่ทำงานนะครับ6คนนี้ไม่ทำงาน การไว้2คู่นะก็คือ15แล้วก็25นะครับ15 25กันตัวกันก็เน้นไปที่บนเหมือนกันนะครับ เน้นบนเหมือนกัน แต่คาดว่ามาไม่ถึงนะครับเนาะ คาดว่ามาไม่ถึง ถ้าจะมาครับเนาะ ถ้าจะหลุดมาน่าจะเป็น 15 นะครับเนาะ ถ้าไม่ได้ผิดพลาด ถ้าหลุดมาถึง 2 คู่นี้ก็คือ 15 จะเป็นด่านแรกนะครับเนาะ ค่อยคาดการณ์ถูกนะครับ ค่อยคาดการณ์ถูก สำหรับแนวทางบ่าวสารคามครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับเนาะ แนวทางบ่าวสารคาม งวดที่ 16 เมษายน ปี 68 นะครับ กับฉลองสงกรานต์อยู่บ้านครับเนาะ ก่อนกลับบ้านก็ก่อนลงเทพก็รับตังค์ก่อนครับเนาะ รับทรัพย์ก่อนประมาณนี้นะครับ ทวนให้อีกครั้งนึงครับเนาะ บ่าวสารคาม บนล่างเน้นบนนะครับ เด่น 1 รอง 2 จับคู่ 16 17 18 26 27 28 เน้นที่ 17 18 แล้วก็ 27 3 คู่นี้ครับเนาะ ใครงบน้อยจัดไปนะครับเนาะ 3 คู่นี้ชอบที่สุดนะครับ เน้นไปที่หลัก 1 ด้วยนะครับเนาะ หลัก 1 หลัก 1 7 7 ปีนี้เดินดีครับเนาะ 7 ถ้าใครสังเกต 7 กับ 3 เดินดีมากครับเนาะ สลับกันอยู่เฉยๆ 7 กับ 3 กับ 6 ลองสังเกตดูครับเนาะ 7 3 6 สลับกันอยู่สลับกันมานะครับเนาะ บางทีก็ 7 7 ก็ยังมีเนาะ ออกไปแล้ว บางทีอายก็แอบไปอยู่หลักร้อยครับเนาะ 7 บางทีอายมาบ่อยมากก็อายแอบไปอยู่หลักร้อยก็มี ประมาณนี้นะครับเนาะ หวังว่าช่วงนี้มาเต็มๆครับเนาะ มาเต็มๆ ถ้าไม่ได้ผิดพลาดนะครับ เต็มๆแน่นอน เผลอๆไม่ต้องกลับด้วยซ้ำครับเนาะ เผลอๆไม่ต้องกลับด้วยซ้ำ เผลอๆ ถ้าเป็นไปตามคาดนะครับ ก็เหมือนเดิมเราท้ายคลิปสำหรับคนที่ยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินครับเนาะ เฉียดไปเฉียดมาเฉียดหน้าเฉียดหลังตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ข้ามมายันปี 68 จนถึงจะสงกรานต์อย่างแล้วเรายังไม่ถูกก็วันนี้ให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ ปลดล็อกให้ได้ ซื้อจากสำนักไหนก็แล้วแต่เนาะ ไม่จำเป็นต้องซื้อกับบ่าวสารคามครับเนาะ ชอบกับใครถูกชะตากับอาจารย์ไหนเซียนไหนก็จัดไปเลยครับเนาะ ขอให้ถูกเป็นพอนะครับเนาะ ขอให้ถูกเป็นพอ ขอให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ ปลดล็อกให้ได้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ